สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำในโหมดการซื้อ free spin นะฮะให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะว่าซื้อ free spin มันดียังไงและเกมนี้มันดียังไงนะครับบอกเลยว่าเกมที่ผมแนะนำนะครับดีแน่นอนทุกเกมนะครับว่าโบนัสมาแน่นอนนะวันนี้ผมจะซื้อ free spin ไปครับที่หนึ่งครั้งนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับในการซื้อ free spin ครั้งนี้ครับ อ่ามาดูกันซิว่าผมได้สิบสอง free spin ครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยฮะเจ้ากระรอกเป็นกำลังใจให้ข้าด้วย ตัว A มาแล้วฮะ ถ้าเราได้ตัว A แถวยาวๆนี้คือมันจะปิดช่องหนึ่งนะครับเพื่อให้มังกรพ่นไฟมาแล้วสุ่มนะครับว่าเป็นอะไรได้ตัว A มาก็ โบนัสมาแล้วนะเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไปกันต่อเลยนะครับนะปิดอีกแล้วครับผม เห็นไหมมันจะไหลมางี้บ่อยมากนะครับบ่อยมากจริงๆอ่ะบอกเลยได้ตัว K ครับผม เราเหลือเก้า free spin นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เล่นง่ายๆครับผมเกมนี้นะบอกเลยว่าไม่ต้องกดอะไรมากเลยฮะแค่กดแค่ซื้อครั้งเดียวนะฮะแล้วก็มาลุ้นต่อเฮ้ยเฮ้ยตัว Q ตัว Q โหไม่ได้ นี่ตัวปลามาแล้วแล้วมีวายเชื่อมด้วยขอเป็นปลาปลาเหอะ ปลาไหม เรียบร้อยครับเป็นปลาฮะ mega win ไปตอนนี้เห็นไหม ห้า free spin นะซึ่งเราได้กำไรกลับคืนมาแล้วนะฮะ แล้ววายเชื่อมตัว Q ต่อแล้วลุ้นช่องที่สองป่ะหรือว่าช่องที่สี่ แต่ว่ายังไงก็คุ้มแล้วตอนนี้คือทุนกลับมาแล้วที่เหลือคือชิวๆครับ ได้กำไรแล้ว อ่าปิดช่องสองครับผม ขอเป็นตัว Q เต็มหน้ากระดานไป โอ้โหตัว J นะฮะไม่เป็นไรแต่ว่ายังได้รอบแรกอยู่นะฮะ เห็นไหมมันซึ่งมันโอกาสสุ่มถึงสองรอบเลยนะครับเฮ้ยตัว K มาอีกแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงเกมนี้นะฮะ บอกเลยนะวันนี้มาแบบแน่นๆนะแล้วก็ไปแบบอิ่มๆนะครับนะแค่ครั้งเดียวก็อยู่แล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะฮะหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันมีโหมดนี้นะฮะต้องมาลองศึกษาดูนะครับ ได้มาอีกแล้วเจ้าตัวปลาขอเป็นปลาอีกนะ ลองมาเล่นดูนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสนุกอีกด้วยนะครับ นี่มังกรพ่นไฟมา เป็นปลาไหมอุ้ยไม่เป็นปลาแต่ไม่เป็นไรนะครับ มาต่ออีกสองหมุนสุดท้ายครับผมเฮ้ยโบนัสเข้าปะเนี่ย โหโบนัสไม่เข้านะครับ ดุมดุม โอ้โหจบไปนะได้กำไรมาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้นะฮะ เล่นยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะเพราะว่าเขาแจกหนักมากและแจกจริงนะใครสนใจอยากลองเล่นเกมนี้นะฮะ บอกเลยต้องมาลองเล่นดูนะฮะแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันในเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม